ต่อมานะครับก็จะเป็นหนังสือราชการอีกประเภทหนึ่งนะครับนั่นก็คือหนังสือสั่งการนั่นเองนะครับหนังสือสั่งการเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ชนิดนะครับคุณผู้ชมก็คือคำสั่งระเบียบและข้อบังคับนั่นเองนะครับซึ่งเป็นไปตามระเบียบข้อ15นะครับ ทีนี้ คำสั่งเป็นอย่างไรเรามาดูทีละประเภทนะครับ หนังสือสั่งการประเภทคำสั่งเนี่ยนะครับตามระเบียบข้อ16ก็คือบรรดาข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายใช้กระดาษตราครุฑนะครับ แล้วก็จะต้องมีรายละเอียดดังนี้เราลองมาดูตามแบบเลยนะครับคุณผู้ชม คำสั่งเนี่ยก็ให้ลงชื่อส่วนราชการหรือตำแหน่งของผู้มีอำนาจที่ออกคำสั่ง ที่ก็ให้ลงเลขที่ที่ออกคำสั่งโดยเริ่มฉบับแรกจากเลข1เรียงเป็นลำดับไปจนสิ้นปีปฏิทิน นะครับทับปีพุทธศักราชที่ออกคำสั่ง เรื่องก็ให้ลงชื่อเรื่องที่ออกคำสั่ง ข้อความนะครับเนื้อหาเนี่ยก็ให้เราอ้างเหตุผลนะครับอ้างเหตุผลก่อนนะครับที่เราจะออกคำสั่งและก็อ้างถึงอำนาจที่ให้ออกคำสั่งถ้ามี เอาไว้ด้วยนะครับแล้วจึงลงข้อความที่สั่งและวันใช้บังคับ ต่อมาสั่งณวันที่ก็ให้ลงตัวเลขของวันที่ชื่อเต็มของเดือนและตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกคำสั่ง ต่อมาลงชื่อนะครับก็ให้ลงลายมือชื่อผู้ออกคำสั่งเป็นลายเซ็นเป็นลายมือชื่อนะครับเป็นลายเซ็นและพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อเอาไว้ใต้ลายมือชื่อ แล้วก็ตำแหน่งก็ให้ลงตำแหน่งของผู้ออกคำสั่งนะครับนี่คือรูปแบบของคำสั่งซึ่งเป็นหนังสือสั่งการประเภทหนึ่งนะครับ ต่อมาอีกประเภทหนึ่งก็คือ หนังสือสั่งการประเภทระเบียบนะครับและระเบียบนั้นตามระเบียบข้อ17นะครับก็คือบรรดาข้อความ ที่ผู้มีอำนาจหน้าที่ได้วางเอาไว้โดยจะอาศัยอำนาจของกฎหมายหรือไม่ก็ได้ เพื่อถือปฏิบัติ นะครับเพื่อถือเป็นหลักปฏิบัติงานเป็นการประจำ ก็จะใช้กระดาษตราครุฑนะครับ แล้วก็จะต้องมีรายละเอียดต่างๆดังนี้ ดูที่แบบเลยนะครับระเบียบนั้นก็ให้ลงชื่อส่วนราชการที่ออกระเบียบ นะครับว่าด้วยก็ให้ลงชื่อของระเบียบเป็นระเบียบว่าด้วยเรื่องอะไรนะครับ ฉบับที่ถ้าเป็นระเบียบที่กล่าวถึงเป็นครั้งแรกในเรื่องนั้นนะครับไม่ต้องลงว่าเป็นฉบับที่เท่าใดถ้าเป็นฉบับแรกนะครับแต่ถ้าเป็นระเบียบเรื่องเดียวกันที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมก็ให้ลงเป็นฉบับที่2และถัดๆไปตามลำดับนะครับ ต่อมาพ.ศ.ก็ให้ลงชื่อให้ลงตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกระเบียบ ต่อมาข้อความนะครับก็ให้อ้างเหตุผลโดยย่อ เพื่อแสดงถึงความมุ่งหมายที่ต้องออกระเบียบ และก็อ้างถึงกฎหมายที่ให้อำนาจในการออกระเบียบถ้ามีนะครับ ต่อมาข้อให้เรียงข้อความที่จะใช้เป็นระเบียบเนี่ยเป็นข้อๆนะครับ เขียนเป็นข้อๆโดยให้ข้อ 1 นั้นเป็นชื่อของระเบียบเลยนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 เป็นวันใช้บังคับนะครับกำหนดว่าให้ใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด และข้อสุดท้ายเนี่ย ก็จะต้องเป็น ข้อผู้รักษาการ ระเบียบใดนะครับ ผู้รักษาการระเบียบใดถ้ามีมากข้อหรือหลายเรื่องจะแบ่งเป็นหมวดหมวดก็ได้โดยให้ย้ายข้อผู้รักษาการไปเป็นข้อสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่จะขึ้นหมวดที่1นะครับ นี่ก็คือรายละเอียดในหนังสือสั่งการประเภทระเบียบนะครับต่อมาหนังสือสั่งการประเภทที่3นะครับก็คือข้อบังคับ ตามระเบียบข้อ 18 ข้อบังคับนั่นก็คือบรรดาข้อความที่ผู้มีอำนาจกำหนดให้ใช้ โดยอาศัยอำนาจของกฎหมายที่บัญญัติให้กระทำได้ใช้กระดาษตราครุฑ นะครับแล้วก็จะต้องมีรายละเอียดต่างๆก็คือข้อบังคับก็ให้ลงชื่อส่วนราชการที่ออกข้อบังคับ ข้อบังคับว่าด้วยเรื่องอะไร นะครับก็ให้ลงชื่อนั้น ฉบับที่เท่าใดถ้าเป็นข้อบังคับที่กล่าวถึงเป็นครั้งแรกในเรื่องนั้นก็ไม่ต้องลงว่าเป็นฉบับที่เท่าใด แต่ถ้าเป็นข้อบังคับเรื่องเดียวกันที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมก็ให้ลงเป็นฉบับที่2และที่ถัดๆไปตามลำดับนะครับ ต่อมาพ.ศ.นั้นก็ให้ลงตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกข้อบังคับ ต่อมาข้อความนะครับในข้อความนั้นก็ให้อ้างเหตุผลโดยย่อเพื่อแสดงถึงความมุ่งหมายที่ต้องออกข้อบังคับและก็อ้างถึงกฎหมายที่ให้อำนาจในการออกข้อบังคับนะครับ ต่อมาข้อนั้นให้เรียงข้อความที่จะใช้บังคับเป็นข้อๆโดยให้ข้อ 1 เป็นชื่อของข้อบังคับ ข้อ 2 เป็นวันใช้บังคับกำหนดว่าให้ใช้บังคับตั้งแต่เมื่อใด และข้อสุดท้ายก็เป็นข้อผู้รักษาการ ซึ่งข้อบังคับใดถ้ามีมากข้อหรือหลายเรื่องก็จะแบ่งเป็นหมวดก็ได้นะครับแล้วก็ให้ย้ายข้อผู้รักษาการไปเป็นข้อสุดท้ายก่อนที่จะไปขึ้นหมวดที่1นะครับ นี่คือ ใน รายละเอียด เกี่ยวกับข้อนะครับต่อมาประกาศณวันที่ก็ให้ลงชื่อตัวให้ลงตัวเลขของวันที่ชื่อเต็มของเดือนตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกข้อบังคับ ลงชื่อก็ให้ลงชื่อลงลายมือชื่อ หรือลายเซ็นนะครับผู้ที่ออกข้อบังคับและพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อเอาไว้ใต้ลายมือชื่อ ตำแหน่งก็ให้ลงตำแหน่งของผู้ออกข้อบังคับนั้นนะครับนี่คือหนังสือสั่งการประเภท ที่3ก็คือข้อบังคับนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นหนังสือสั่งการนะครับหนังสือสั่งการก็มี3ชนิดก็คือคำสั่งระเบียบและข้อบังคับนั่นเองนะครับ